อยากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา
การ โปรแกรมจิต
อยากขอบคุณทุก
ด้วยตัวเองอย่างง่ายๆที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการทำงานของสมองสองซีก คือสมองซีกซ้ายและซีกขวา ไม่เพียงแต่จะกระตุ้นการตอบสนองทางจินตนาการ และการ ค้นพบเหตุผล หรือตรรกะที่ทำให้เรา สามารถใช้ความสมดุลของสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนั้น ก็ต้องเริ่มต้นขึ้นจากการ การโปรแกรมจิตอย่าง เข้มข้น และ ลึกซึ้ง มันคือการเปิดสวิตช์ของจิตสำนึกเพื่อเชื่อมโยงกับ ความสุดยอดในตัวเองที่เราเรียกว่า Supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่มีอารมณ์ดี ที่มีทัศนคติ ในชีวิตเชิงบวก ที่มี มุมมองของชีวิต ในแบบที่สนุกสนาน และมีชีวิตชีวา กระบวนการที่จะทำให้เราตื่นรู้กับชีวิตทุกๆวัน นั่นคือการสื่อสารกับตัวเอง คือการ confirm กับจิตใต้สำนึกอยู่ตลอดเวลา บอกกับตัวเองว่าเรามีพลัง สร้าง passion หรือความปรารถนาอันแรงกล้า ที่เราจะหลงใหลกับสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เรา สิ่งที่เรารัก เราใช้คำว่ารักในสิ่งที่ทำ และทำในสิ่งที่เรารักทำงานที่มีคุณค่าและสร้างคุณค่าให้กับ ชีวิตของเราด้วยการใช้ชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข ใช้ชีวิตอย่าง full อะไร fulfill เต็มที่กับชีวิต มันคือกระบวนการของการตั้งรหัสลับของความสำเร็จ ที่เราใช้คำว่าการ การถอดรหัสของ จิตใต้สำนึกผ่าน ดี เอ็น เอ มันคือกระบวนการที่เราเรียกว่า Warp Code มันเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เรา สลายอัตตาหรือค้นพบความสงบหรือความแข็งแกร่ง ความมีสมาธิความมุ่งมั่น ตลอดจน สติปัญญา ที่เกิดขึ้นจากการ จูนจิตหรือที่เราเรียกว่าการวาร์ป ดี เอ็น เอ มันคือการกระตุ้นที่ทำให้ ดี เอ็น เอ ของเราตอบสนองต่อ ต่อสติปัญญาต่อจิตที่เป็นพลังงาน ที่มันกระตุ้นอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเราซึ่งเป็นอนุภาพของชีวิต อันประกอบด้วย เลือดเนื้อ เซลล์อะตอมหรืออนุภาค ซึ่งเป็น รูปลักษณ์ ของสสาร ที่มันกำลัง พลิ้วไหวอยู่ในชีวิตและลมหายใจของเรา เมื่อเราตื่นตะลึงกับชีวิตเมื่อเราเปิดสวิตช์จิตวิญญาณของเราการทำงานของสมองก็จะอยู่ภายใต้การ เชื่อมต่อกับ จิตวิญญาณ ในที่นี้ผมอาจจะหมายถึง super consciousness จิตเหนือสำนึกจิตที่ทรงพลัง จิตที่มีความปราดเปรื่องจิตที่มีความเป็นอัจฉริยะ จิตที่มีความอ่อนโยน จิตที่มันมีชีวิตชีวา ทำให้เราออกจาก ข้อจำกัดทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ ที่จะใช้ชีวิตได้อย่าง ได้อย่างสุดยอดที่สุดในแบบที่เราเป็นผู้ ออกแบบหรือว่าดีไซน์ชีวิต สมัยนี้เขาเรียกว่า design thinking ออกแบบความคิด ออกแบบจิตวิญญาณแล้วค้นพบ พลังงานของพระเจ้าในตัวเองและนี่คือกระบวนการของการวากโค้ชซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ของ ความสำเร็จ ที่สามารถ ค้นพบ และสามารถใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมได้ ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง